สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha86 tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคยเนาะในคลิปทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ วันนี้เราทำ topic หัวข้อที่ว่า ในใจของเขาอะยังมีเราอยู่ไหม เราควรทำอย่างไรต่อไป ขออำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลและผู้อ่านโดยแม่หมอนะคะ ขอคำเปิดเผยเนาะว่าในใจเขาคิดยังไง เขารู้สึกอย่างไร และเขาจะเอายังไงต่อไป เขายังมีเราอยู่ในใจอยู่ไหม แล้วเราควรจะทำยังไงดีกับสถานการณ์กับคนคนนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นของคุณ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเนาะ คุณเลือกพลังงานกองไพ่ที่คุณชอบหรือพลังงานของลูกแก้วนะคะที่คุณชอบ กองที่1สีน้ำเงิน กองที่2สีชมพู กองที่3สีทองนะคะ ตั้งจิตแล้วก็เลือกได้เลยในสิ่งที่คุณชอบไปรับฟังคำทำนายได้เลย แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิป description นะคะ โอเค วันนี้ไปรับฟังคำทำนายได้เลยอาจจะมีข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกคุณผ่านไพ่ก็ได้เนาะ โอเค ถ้าการดูแบบนี้เป็นคำตอบให้กับคุณ ก็เป็นอะไรที่ดียินดีด้วยนะคะ ถ้าเราเช็คแล้วมันเป็นอะไรที่ guideline แล้วมีแนวโน้ม ก็เก็บคำทำนายนั้นไป ปรับใช้กับชีวิตเราได้ แต่ถ้าจะอยากรู้รายละเอียดลึกๆมากไปกว่านั้นก็ดูดวงส่วนตัวได้เช่นเดียวกันนะคะ ไปกันกองที่1นะคะ ขอดูพลังงาน energy ของคุณนะว่าพลังงานที่คุณเจอพลังงานที่คุณเป็นแบบไหนตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในเกณฑ์ของการตัดสินใจ ความรักของคนที่อยู่ห่างไกลกัน คนรักเก่า หรือคนรักที่มีอายุน้อยกว่า บางคนเป็นคนรักที่เป็นคนต่างชาติอยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็มี เป็นคนรักที่อยู่ห่างไกลกัน เหมือนคุณกับเขา อาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางหรือความห่างไกล ทำให้คุณต้องตัดสินใจว่า เขา รักเราจริงไหม เขามีใครไหม หรือ เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เขายังอยากจะมีเราอยู่ไหม อะไรประมาณนี้ เหมือนบางครั้ง เหมือนเขาเหมือนปิดกั้นตัวเอง บางครั้งก็เหมือนมีใจ บางครั้งก็เหมือนปิด คือบางทีตัวคุณเองก็เลยสับสนว่าไม่รู้ว่า ความรักเนี้ยมันจะไปต่อได้จริงๆหรอ แต่บางทีคุณก็สัมผัสได้ว่าเหมือนเขาก็รักคุณ คุณเองก็รักเขา แต่มันก็ไม่ง่ายกับความรักครั้งนี้ที่คุณเจอ ถ้าพลังงาน energy เป็นประมาณนี้ไปต่อนะคะ ถ้าไม่ใช่เลือกกองใหม่นะจ๊ะที่รัก โอเคค่ะ ขอดูเขาคนนั้นนะคะว่าพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณ พลังงานความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงกับคุณนะ อ๋อ The Star เป็นรักห่างไกลระยะไกลอยู่ต่างกันต่างถิ่นบางคนต่างภาษาต่างจังหวัดต่างถิ่นบางคนเป็นคนต่างชาติบางคนก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนต่างชาติแต่ว่าเป็นรักระยะห่างไกลนะเขาก็รู้สึกว่า เขาก็คิดถึงคุณนะ เขาก็อยากทำอะไรให้มันชัดเจน แต่เขารู้ว่าด้วยความห่างไกลกันน่ะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ยากเขาก็เลยเลือกที่จะ อยากจะปลดปล่อยคุณไปแล้วอะค่ะ ใจหนึ่งอะคือเขาก็รู้สึก เสียดายคุณ มีใจให้รู้สึกดี แต่ด้วยความห่างไกลกัน หรือ อุปสรรคของระยะทางภาษาค่ะทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์นี้ แล้วเหมือนเขาได้รู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือความจริงของคุณกับเขาเจออะไรที่มันถูกเปิดเผยในความจริงสถานการณ์กับความสัมพันธ์นี้แล้ว โอเค เหมือนใครสักคนในที่นี้มีอีกคนอยู่เลยนะคะแล้วความจริงนั้นมันโดนเปิดเผยไปแล้วเรียบร้อย หรือถ้ายังไม่เปิดเผยก็จะได้รับรู้เร็วๆนี้เขาก็เลยต้องตัดสินใจในเลือกทำในสิ่งที่มันควรจะเป็นไปมากกว่า เขารู้สึกว่าคุณกับเขามันเป็นอะไรที่มันยากมันมีหลายอย่างเกี่ยวกับระยะทางภาษาความชัดเจนความถูกต้อง เขาอาจจะมีใครอีกคนหนึ่งเขามีใครอีกคนหนึ่งไม่ใช่อาจเขามีใครอีกคนหนึ่ง ในความสัมพันธ์นี้ แล้วความจริงนั้นเขากลัวโดนเปิดเผยหรือมันเปิดเผยไปแล้วนะคะบางท่านก็ได้รับรู้มาแล้วบางท่านก็เขาก็กลัวว่าความจริงนั้นจะถูกเปิดเผยเขาก็เลยเลือกที่จะ ปลดปล่อยคุณไปจะดีกว่าเลือกที่จะ มุ่งหน้าสู่อนาคตของเขาหรือสิ่งที่มันใช่สำหรับเขาจริงๆโอเคค่ะแล้วดูซิว่าแล้วสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณล่ะ ตอนนี้ในใจเขาคิดยังไงอีก ขอดูหน่อย เขาก็สงสารคุณนะ เขาก็เห็นใจเขารู้ว่าคุณน่ะรักเขาแล้วก็รอเขา แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ถ้าเขาดึงความสัมพันธ์นี้ไว้อะ เขาก็ไม่สามารถที่จะเลือกเราเป็นตัวจริงได้อยู่ดีเหมือนเขามีครอบครัวแล้วอะค่ะเขามีครอบครัวแล้วเขามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเลือกคุณเป็นตัวจริงได้ เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณมากๆ และคุณเองก็เป็นอะไรที่ถูกชะตาเขา แล้วก็ถูกใจเขาในเรื่องของรูปลักษณ์ รสนิยม ความต้องการความถูกใจคุณเองก็มีอะไร คุณเองก็เป็นคนที่หน้าตาดีรูปร่างดี แล้วก็ถูกใจเขามากๆ แต่สุดท้ายแล้วอะ ปลายทางคือ เขาไม่สามารถที่จะเลือกคุณเป็นแฟนหรือเป็นคนรักหรือเป็นที่จะมาอยู่ครองคู่กันได้ เขาก็เก็บคุณไว้หรือมีคุณได้แค่เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของรักเก็บซ่อนหรือเป็นอีกคนนึงในความสัมพันธ์ ฉะนั้นเขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณ เขาก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจที่จะปลดปล่อยคุณไป หรือนิ่งหรือเงียบหรืออาจจะไม่ได้ค่อยติดต่อหรือไม่ค่อยได้พูดอะไรกับคุณมาก แล้วก็เลือกที่จะเลือกที่จะเลือกอีกคนหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นเรา เราควรทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ดี อ่ะ ออกมาละ เหมือนถ้าคุณอยู่ต่อเหมือนคุณต้องบอก เหมือนคุณต้องแบกรับกับความรู้สึกเนี้ย ที่คุณต้องทนได้ให้ได้ ยอมให้ได้อยู่ในแบบความรักคือความรักเก็บซ่อนเป็นที่สองรองจากอีกคน ถ้าคุณอยู่อ่ะ เขาก็เห็นอกเห็นใจคุณ รู้สึกเป็นห่วงคุณ แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณเลือกที่จะยอมที่จะอยู่แบบลับๆอ่ะ เขาโอเคไหม เขาก็เหมือนลำบากใจนะ เขาก็ไม่อยากให้คุณต้องอยู่ในฐานะแบบนี้ค่ะ เหมือนหลายๆอย่างเขาก็กลัวมีปัญหากับทางนู้นด้วย แล้วก็เห็นใจคุณด้วย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าคุณมีอะไรที่ดีกว่านั้น ที่จะไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับเรื่องราวแบบนี้ จริงๆเขาเองก็ไม่ได้รั้งเรานะคะ เขาเองก็ไม่ได้รั้งเรา แต่แน่นอนแหละว่าคุณเองก็ถูกใจเขา เขาเองก็ถูกใจคุณ มันมีเหมือนเป็นบ่วง เป็นห่วงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ถวิลหากัน แต่จริงๆแล้วในบริบทของความสัมพันธ์เนี้ย เขาเองก็ไม่ได้รั้งเรา คุณมีศักดิ์ศรี คุณมีค่า คุณมีราคา คุณมีอะไรที่ดีกว่านั้น ถ้าคุณเลือกที่จะ move on ออกไปอ่ะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง แล้วก็ทบทวน ถ้าเลือกทำในสิ่งที่มันถูกต้องหรือสิ่งที่มันดีแล้ว ไม่ใช่ว่าคุณเองอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวเรื่องนี้ แต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณยังจะยอมที่จะอยู่ในสถานะนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วเขาเองก็ไม่ได้เลือกเรา ตัวเราเองมันอาจจะมีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ปลายทางที่จะครองได้เป็นครองคู่กันอยู่ดี ฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า ในสถานการณ์ผู้ที่เลือกกองสีน้ำเงินนี้นะ ลูกแก้วสีน้ำเงินนี้คือ คุณมีค่ามากกว่านั้น จริงๆแล้วคุณ จะเจอคู่ของคุณที่เหมาะสมกับคุณ ขอแค่คุณน่ะเชื่อมั่นในความรักและก็เชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งอื่นสิ่งใดเลยคือคุณต้องเชื่อในพลังของตัวคุณนะคะ เนี่ยคุณเป็นคนที่มีคุณค่า ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรอยากลดน้ำหนักอยากพัฒนาตัวเองอยากมุ่งมั่นเรื่องงาน มองเห็นถึงจุดเด่นของตัวเองอะค่ะ คุณจะสามารถก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปได้เมื่อคุณรักตัวเองแล้วกลับมาใส่ใจตัวเอง นิ่งได้อยู่ได้และทบทวนตัวเองคุณจะได้เจอคนนี้เข้ามาในชีวิต นั่นก็คือคนรักอีกคนหนึ่งก็คือเขาจะเมื่อพลังงาน energy ของคุณอะมันเปลี่ยนไป คุณเข้าใจถึงคุณค่าของตัวเองได้ดีแล้วจะมีคนอีกคนหนึ่งก้าวเข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณจะรู้สึกดีและมีความสุขมาก ฉะนั้นผู้ที่เลือกกองสีน้ำเงินนี้นะคะกับคนเนี้ยที่คุณถามถึงเนี่ย เขามีคุณในใจไหมเขาก็คิดถึงคุณนะเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณแต่เขาเลือกที่จะแบบปลดปล่อยคุณไปแล้วไม่อยากให้คุณทนอยู่กับสภาวะ จะเป็นที่สองรองจากอีกคนแล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณทำอย่างนั้นถึงแม้ว่าใจเขาอะอยากจะมีคุณแต่เขาไม่อยากให้คุณต้องมาอดทนรอเขาหรือทำอะไรในสิ่งที่ มันไม่ใช่เพราะสุดท้ายแล้วเขาเองก็ลำบากใจถ้าเขาไม่ได้เลือกคุณ นะคะ สุดท้ายนี้ก็ ไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะอดทนอยู่กับเขาหรือคุณจะ move on แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอแต่อำนาจไพ่อยากจะให้คุณ move on ไปข้างหน้าจะดีกว่านะคะโอเควันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ขอให้คุณโชคดีนะคะ โอเคบ๊ายบายลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก สีชมพูไปดูกันเขายังมีเราอยู่ในใจอยู่ไหมขอเช็คพลังงาน energy ของคุณก่อนนะคะดูหน่อยว่าพลังงานคุณเป็นอย่างไรตอนนี้ คุณกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เนาะกำลัง มุ่งหน้าสู่อนาคตของตัวเอง ตอนนี้เหมือนคุณเองก็มีคนเข้ามาสนอกสนใจแต่คุณเองก็ยังมีความนึกถึงคิดถึงคนคนนี้ที่คุณกำลังถามถึง คุณได้เริ่มต้นกับชีวิตอะไรใหม่ๆเริ่มงานใหม่โฟกัสตัวเองโฟกัสถึงตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ <coughs> ขอโทษทีค่ะ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ใจหนึ่งอ่ะคุณก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นความถวิลหากับคนคนนี้คนที่คุณกำลังถามถึงอยู่เนี่ย ทั้งๆที่คุณก็มีอีกคนหนึ่งที่ดีกับคุณ หรือคุณก็มีใครหลายๆคนหรือมีคนที่เขาสนอกสนใจคุณอะ แต่คุณก็ ยังลืมคนเนี้ยที่คุณมาถามถึงเนี่ยไม่ได้สักที ทั้งๆที่ ก็มีคนสนใจคุณนะคะอะไรประมาณนี้นะถ้าพลังงาน energy ของคุณเป็นประมาณนี้แสดงว่าอันนี้คือของคุณนะโอเคค่ะไปต่อ ถ้าไม่ใช่เลือกกองใหม่นะไม่ต้องฝืนพลังงานนะคะ ขอดูว่าเขาคนนั้นยังมีคุณอยู่ในใจไหม เขาไม่ได้มีคุณอยู่ในใจแล้วนะคะ เหมือนเขามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะเขาเป็นคนที่แบบว่า ชอบท้าทายชอบมองหาอะไรใหม่ๆแล้วเป็นคนที่แบบ มีคนเข้าหามีคนชอบหรือเป็นคนชอบเจ้าสำราญเป็นคนที่แบบว่าชอบการท้าทายเจอใครไปใหม่ไปเรื่อย คุยออน แชทมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะ ในเรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคือเขาเนี่ย เหมือน คุณกับเขามีเรื่องที่แบบ ทำให้กันเจ็บมากๆแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกว่า เอยเขาไม่ได้นึกถึงแล้วเขาก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วระหว่างคุณกับเขานะคะ อ่ะสิ่งที่เขาคิดกับคุณเป็นยังไงอีก เหมือนเขาคิดถึงทีไรอ่ะก็มีความเครียดในคำพูดหรืออะไรเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันทะเลาะกันอ่ะ หลายๆอย่างที่เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เขาก็เลยเลือกที่จะแบบพยายามที่จะไม่นึกถึงแล้วก็ไม่คิดถึงแต่ในบางครั้งก็ มีความคิดในเรื่องของที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กันในบางอย่าง แต่ในเรื่องที่มันทะเลาะกันอ่ะมันเยอะมากกว่าเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้ มันนึกถึงทีไรก็เครียดทุกทีนึกถึงทีไรก็แบบมันเป็นไปกันยากทุกทีเขาก็เลย ตัดใจจากคุณน่ะ แล้วก็พยายามที่จะมองหาสิ่งใหม่ จริงๆเขาก็ไม่ได้ใช้คำว่าพยายามนะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่แบบ friendly อยู่แล้วอะเขาเป็นคนที่แบบ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะถึงไม่มีใครเข้ามาหาเขาเขาก็พยายามที่จะเสาะแสวงหากับความสัมพันธ์ใหม่อยู่เรื่อยๆอะค่ะ แล้วเขาเป็นยังไงกับคุณอีกขออีก5ใบ เขารู้นะว่าคุณน่ะรักแล้วก็เป็นห่วงเขา แต่เหมือนคุณกับเขาอะเวลาคุยกันทีไรมันคุยกันไม่ลงเอยไม่ลงตัวสักที เขาก็เลยเลือกที่มันเป็นพลังงานของการคำพูดคำจาไม่ลงรอยไม่ลงเอย เวลาบางทีเขาก็ มันมีห้วงเวลาหนึ่งที่เขาคิดถึงคุณ แต่พอคิดถึงแล้วมันมีเรื่องที่ทะเลาะกันมากกว่า เขาก็เลยเลือกที่จะตัดที่จะไม่คิดถึง แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้แบบว่าดึงดูดเขาเลย มันก็ไม่ใช่ถึงขนาดนั้น มันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดเขาอยู่เหมือนกัน ในความรู้สึกนี้ นั่นก็คือว่าเรื่องที่ว่าคุณเป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่รักใครรักจริง เขาสัมผัสได้ในเรื่องนี้ แต่ด้วยความจริงจังและความจริงใจของคุณที่คุณต้องการความชัดเจนในความรัก มันทำให้เขาอึดอัด แล้วก็เป็นปัญหาที่ทะเลาะกัน มันไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันเป็นปัญหาของเขา ซึ่งตัวเขาเป็นคนเจ้าสำราญ และยังไม่ต้องการที่จะมีคอมมิตเมนต์อะไรแบบนี้ ถ้าเล่นๆสนุกสนานเขาโอเค แต่ถ้าแบบซีเรียสมากๆ แล้วแบบว่า รักเขามากอะแล้วแบบจะจริงจังกับเขามากอะเขาค่อนข้างที่จะอึดอัดแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ มันไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาถูกควบคุม เขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคเลือกที่จะไม่ไปต่อแล้วก็เลือกที่จะแบบไม่นึกถึงแล้วก็ไม่คิดถึงอะไรประมาณนี้ค่ะเขาพยายามทำแบบนั้นนะ ขอดูว่าแล้วเราควรทำยังไงอะ อุ๊ยจริงๆอะคุณก็มีคนของคุณหรือมีคนที่เข้ามาคุณไม่ต้องดึงคนนี้มาเป็นอะไรที่ให้คุณสับสนเลยคุณเริ่มต้นใหม่ได้เลยคือ The World จบแล้วเริ่มต้นใหม่ตัดสินใจให้เด็ดขาด คุณรู้ด้วยตัวของคุณด้วย common sense ของคุณอยู่แล้ว ว่าคนคนนี้ จริงๆแล้วอ่ะ เขาเองก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณน่ะ ต่อให้คุณจะทำดีแค่ไหนปรับคำพูดหรือปรับทัศนคติกับเขาแค่ไหนอ่ะจริงๆแล้วปัญหาทั้งหมดมันไม่ใช่ปัญหาของคุณมันเป็นที่ตัวเขาที่ เป็นลักษณะนิสัยแบบนี้มากกว่าฉะนั้น กับคนคนนี้ ถึงคือหนึ่งเขาเองก็ไม่ได้แบบจริงจังหรือจริงใจกับเราแล้วเขาก็ไม่ได้มีเราในใจเขาแล้วอ่ะบางครั้งเรื่องที่มันคบกันหรือเจอกันมันมีปัญหากันบ่อยสิ่งที่คุณต้องทำได้ก็คือว่า The World คือการจบแล้วเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณจะทำอะไรได้ดีกว่า ทบทวนเรื่องราวทั้งหมด เราควรที่จะโฟกัสกับคนที่เขารักเราหรือมองเราว่าเราดีหรือมองเราเห็นว่าเรามีคุณค่าจะดีกว่าที่คนคนนี้ที่เราพยายามทำดีแต่กลับมองว่าเราไม่ดีอะค่ะเขามองเราประมาณนั้นน่ะในที่ผ่านมา แล้วทีเนี้ย ให้คุณน่ะเชื่อมั่นในตัวของคุณเองนะคะว่า สิ่งที่คุณพยายามที่จะทำอยู่ในอนาคตหน้าถ้าคุณมีเป้าอะไรอะให้คุณมองไปที่เป้าหมายนั้นแต่เป้าหมายนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับเขาคนนี้นะคะ จะทำให้คุณตัดสินใจแล้วก็ก้าวออกมาจากเรื่องนี้ได้เร็วที่สุดแต่อำนาจของไพ่ก็คืออยากจะบอกว่าเริ่มต้นใหม่ กับสิ่งใหม่กับคนใหม่กับอะไรใหม่ๆจะดีกว่าต่อให้ยังไม่มีใครเข้ามา อนาคตข้างหน้าก็ยังจะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่ดีนะคะ แต่ขอให้คุณอย่าเพิ่งไปดึงคนคนนี้เข้ามาในชีวิต ตัดได้คือตัดแล้วก็เริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะคะ โอเค ขอให้คุณโชคดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีทองไปดูกันนะจ๊ะว่าพลังงาน Energy เป็นอย่างไรตอนนี้ตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยหนักกับปัญหาเรื่องงาน ปัญหากับหลายๆเรื่องนะคะ ที่เข้ามาถาโถมคุณ แล้วกับคนคนนี้คุณรู้สึกต้องการรู้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องการความชัดเจน ต้องการหาคำตอบ ทั้งๆที่คุณเองก็รู้อยู่แล้วว่าเขารู้สึกหรือคิดยังไง หรือเขามีความลับกับคุณเยอะแยะมากมาย แต่ตัวคุณน่ะไม่ยอมปล่อยวางและไม่ยอมไปจากเขาสักที เหมือนพยายามที่จะหาหลักฐาน พยายามที่จะหาคำตอบ พยายามที่จะรู้ความลับความจริงแบบให้มันเห็นโดยหลักฐานให้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ถึงจะตัดใจ ถ้าพลังงาน energy เป็นประมาณนี้ไปต่อนะคะ ขอดูเขาอะว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจไหม เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ เขามีความลับมากมายเลย เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาเองก็พยายามที่จะปกปิดปิดบัง ซ่อนเร้นคุณน่ะ แต่ก็ไม่ยอมบอกคุณชัดๆ เหมือนพยายามที่บางทีก็อยากจะปกปิดหรือพยายามที่จะแบบไม่อยากให้คุณรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ เขามีแฟนหรือเขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว เขามีคนรักอยู่แล้ว แต่เขาอ่ะไม่อยากให้คุณรู้แล้วไม่อยากให้คุณเสียความรู้สึกนะคะ เหมือนเขาแบบอาจจะพูดว่าเขาไม่ได้มีใครแล้วแบบเป็นมั่นเป็นเหมาะแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่อยากจะเสียคำพูดหรืออยากจะเสียฟอร์มเหมือนให้คุณจับได้อะค่ะ แล้วสิ่งที่เขารู้สึกอะในใจเขายังมีคุณอยู่ไหม ตอนนี้เหมือนเขาปิดกั้นความรู้สึกของเขานะคะ เขาพยายามที่จะมองหาอะไรใหม่ๆ เขาอะมีคนของเขาด้วย แล้วเขาอะก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่คนของเขา แล้วเขาก็พยายามที่จะมองหาถึงความสัมพันธ์ใหม่อยู่ตลอดเวลา ถามว่าเขามีคุณในใจไหม เขาแค่เสียดาย แต่เขาไม่ได้จริงจังหรือมีคุณในใจนะคะ คนคนนี้นะ แล้วเป็นยังไงต่อกับคุณ เหมือนเขาเป็นคนที่หว่านเสน่ห์ ดึงเราไว้ไม่ยอมตัดจบเนี่ย เหมือนเป็นเกมหรือเป็นการแบบ อยากเอาชนะหรือแบบดึงไว้ให้ว่าตัวเองน่ะมี contact เยอะอะ มีคนในความสัมพันธ์เยอะเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าชู้มากๆคนคนนี้ คือไม่ชอบไม่รักไม่มีใจแต่ไม่ยอมตัดแล้วก็พยายามที่จะปกปิด ในความสัมพันธ์ ฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดกับคุณน่ะคือเขาเก็บเราไว้เป็นตัวเลือกอะค่ะเป็นตัว choice เท่านั้นเองแต่ใจจริงๆที่เขามีให้กับเราความรู้สึกจริงๆที่เขามีเขาไม่ได้มีเราในความสัมพันธ์ในความรู้สึกที่แบบอินอะไรกับเรามากขนาดนั้นนะคะ แต่ไม่ยอมปล่อยทำเหมือนมีใจอะ ทำเหมือนแต่ไม่ได้มีใจเพราะว่าเขาเป็นลักษณะนิสัยที่แบบ ดึงคนไว้ในความสัมพันธ์เยอะแยะมากมายเหมือนเป็นตัวช้อยแล้วเก็บเราไว้เป็นตัวเลือก เก็บเป็นตัวเลือกท้ายๆเลยอะค่ะ ร้ายจัง ขอดูหน่อยว่าแล้วเราควรทำยังไงกับสถานการณ์นี้ โหไปเลยค่ะเขาให้ไปแล้วคุณอยู่ก็เครียดคุณอยู่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นน่ะแล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าเราคือคนรักหรือ ที่จะพัฒนากับความสัมพันธ์กับเราอะเห็นไหม Seven of Cups คือเขาแล้วเขาก็ไม่มีวันเลือกเรา แล้วเขาก็ไม่เลือกใครถึงแม้ว่า เขาจะมีคนอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวเด่นของเขา แต่เขาก็เลือกที่จะ หาคนเข้ามาในความสัมพันธ์หรือในชีวิตของเขาเรื่อยๆส่วนกับเราเนี่ยเขาเก็บเราไว้เนี่ย เป็นเหมือนในสต็อกอะค่ะในความสัมพันธ์กับเขาเท่านั้นเอง ฉะนั้น สิ่งที่จะทำคือว่ากับคนนี้เราไม่ควรที่จะอยู่แล้ว คือเขาไม่ได้มองเรามีค่าอะไรเลยสิ่งที่อยากจะบอกคือคุณต้อง move on ให้ไวอยู่ไปคุณก็เครียดอยู่ไปคุณก็แบบ ลำบากใจกับความสัมพันธ์เนี้ย โอเคถ้าคุณไปจากความสัมพันธ์นี้คุณจะเป็นอย่างไรขอการช่วยเหลือคุณหน่อย5ใบ อุ๊ยถ้าคุณไปคุณจะดูดีมีราคามีค่ามากขึ้น นะขอให้คุณเชื่อในการตัดสินใจของคุณแล้วโฟกัสที่ตัวคุณ เขาจะเสียดายคุณมากๆ เหมือนคุณอยู่เขาไม่เห็นค่าแต่พอคุณไปเขาจะคิดว่าเอ้ยคุณไปได้ยังไง ทั้งๆที่เขามองว่าคุณน่ะรักเขามาก แล้วคุณไปครั้งเนี้ยคุณจะได้เจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วคุณจะมีความสุขและคุณจะแฮปปี้ด้วยนะคะแล้วเขาก็จะเสียดายคุณที่ไม่เลือกคุณวันนี้ ค่ะขอให้คุณโชคดีค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ